เมื่อกี้เป็นไงมั่ง
โอ้ยเมื่อกี้ อีม่วงวิ่งเข้ามาหาแก้วป๊อกมันเป็นบ้ามันจะกินเหล้าตอนนี้นี่แล้วถุงเทียนอยู่ไหน
ถุงเทียน
อยู่ข้างหลังจาน
เมื่อกี้ก็พุ่งเข้ามาเห็นเทียนใครมันจะเล่นจุดไฟวะ โอเค
ขออีก
เอากี่อัน หมดเลยไหมโอ้ยเทียนสีรุ้ง
เดี๋ยว
บายบาย
โอ้ยเป็นมือสั่นอะเซอร์ไพรส์เพื่อน วันนี้เป็นวันเกิดบุ้งกับพาวนะคะ เราในบ้านเวิร์กจะเซอร์ไพรส์กัน ตอนนี้พาวอยู่บนห้องแล้วก็บุ้งนั่งเล่นไพ่อยู่ข้างนอกห้องเรา เฮ้ย
ใคร
เหมือนมีใครมาตื่นเต้นมาก
เฮ้ย
ฮะ
แพทจะลงมาแล้วแพทจะลงมาแล้ว เลยไหม
Not yet not yet
เฮ้ย เลย
เทียนจุดติดยากมาก
ไม่เหี้ย
ไปเอาไฟแช็กอยู่ตรงนั้นมาอีกอันหนึ่งไป
ตายตายลงมาแล้ว
เอาไม่เอาอีกเหรอเทียน
ไม่พอแล้ว
เยอะไป
จุดติดยากมากเลย มันต้องเผาหัวอีก เผามาแล้ว
เดี๋ยวใช้อันนี้ช่วยจุด
เผามาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
เราจะขึ้นไปอีกก็มันจะขึ้นไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแพทไปข้างนอกเลยเตรียมตัว
โอ้ยไม่คือเลยอ่ะ นั่นแหละไม่เตรียมอันนี้
โอ้ยน้ำตาเทียนเต็มเค้กทุเรศมาก
มามามาเดี๋ยวเขาทำนี้ให้พี่ตาถ่ายรูปเลยค่ะ
โอเค
แล้วใครจะไปยื้อพาว
ไปพี่โน้ตไปพี่
ไปตัวเองไปยื้อตัวเองเอาลงมา
ตัวเองเอาลงมาตัวเองไปยื้อไปเสร็จแล้ว
เออไป
แก้วไม่มา
เสร็จแล้วออกไป
อุ้ย
ออกไปเสร็จแล้วออกไปเสร็จแล้วออกไปเสร็จแล้ว
ก็
ปิดไฟใครปิดไฟ
เดี๋ยวเอาตรงไหนตรงไหนอันนี้
วางเลย
เดี๋ยวเขาจะไปปิดตาก่อน
เปลี่ยนกล้องเปลี่ยนกล้อง
เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ
โอเค
เราจะไปกันแล้วนะ